เป็นเวลาเดียวกับ เจ้าโพเดินทางสู่วังหลวงครับท่านผู้ชมครับ
ใช่เปล่าวะนะ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลจากพี่หนูแดงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น่าจะใช่นี่เนี่ย
เลอสวงลูกเราไปไหน อ้าว อีนี้อีนี่
สลามสลาม
อ้าวรามเป็นราม
ไม่ใช่แขก ไอ้น้อง มึงอยู่เมืองนี้ป่ะ
อยู่
แจ๋ว เยี่ยมหวัดดีพี่ยัง
เยี่ยม หวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดีสิหวัดดี
หวัดดีทำไมอะ
หวัดดีพี่ เจริญพร
เดี๋ยว รู้จักไหมใคร
มึงรู้จักกูไหมใคร
ไม่รู้จัก
นี่แนะนำชื่อพระพี่พีพี่โพ พระโพ
พระโพ
เป็นพระพี่เมีย
พูดบ้า
ไอ้ไม่ต้องสนใจแล้วเอางี้เครียด
คิดเรื่องอะไร
มาหาคน
คุยกันค่อยๆคุย
ใช่
รู้ว่าช่วงเนี้ยมันลำบาก
คนในเมือง
ไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยได้ คนที่บ้านแม่งคิดดูนะ จะทอดปลาจะกินปลา
อีเหี้ยทำปากกูเน่าซะได้ เร็วที่สุด พูดให้กูเครียดอีก
แล้วมินิเมนต์เนี่ยนะมินิเมนต์เนี่ยนะเดี๋ยวไปซื้อให้กูไม่แดก
ไม่แดกแล้ว ปลาเบอร์กูไม่กินทั้งนั้น วันนี้นะกูโมโหคนในเมือง
โมโหคนที่บ้านเปล่า
คนในเมือง
คนที่บ้านก่อน
คนในเมืองมันทำน้องกูท้อง
พูด
เลวไหมมึงว่าเลวไหม
ชาติชู
ใช่
เรียนอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องพูดอย่างนี้เลย
ว่า
เอ้า ตัวมันนี่เร็วไม่พออยู่ที่คนสั่งคนสอน
จะพูดถึงพ่อแม่ใช่ไหม
เอ้าญาติโกโหติกาเป็นยังไง
โอ้โหอย่าง
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นยังไงตัวมันต้องเป็นอย่างนั้น
นี้คุยกันยาวเลย มันต้องอย่างนั้น
เอ้าผมพูดจริงไหมเนี่ย
ถูกต้อง
เอาอย่างนี้
คนในวังมึงคนในวังใช่ไหมเนี่ย
เอาคนที่นี่
แจ๋ว
หรือคนที่ไหน
กูคนทุกที่กูไปไหนกูก็เป็นคน เอาดีเลยมึงคนในวัง
คนนี้คนนี้มา
มึงไปตามไอ้คนที่ทำน้องกูท้องมาที รับปากว่า7 วันจะไปรับเข้าเมืองหายเก็บ
ใช้ใคร
มึงไง
มึงรู้ไหมเนี่ยที่ตรงนี้เป็นที่ของใคร
กูรู้
ใคร
เอางี้ตอนแรกกูจะคุยกับไอ้ตัวลูกใช่ไหม
ไอตัวสร้างเรื่อง
ไอ้ตัวสร้างเรื่องกูไม่คุย
คุยกับใคร
กูคุยกับพ่อมันเลย
รู้จักเขาเปล่า
ชัยสิทธิ์ นะ งงสิกูรู้จักได้ไง
มึงรู้จักได้ไงแล้วทำไมกูไม่รู้จักมึง
ใช่ เอ้าแต่มึงต้องรู้จักกูนี่พระพี่เมีย มึงไปตามชัยสิทธิ์ดองของกูมาไป
พ่อดอง
เดี๋ยวกูให้20
ให้กูด้วย
เอ้านี่พี่ได้รางวัลนะน้อง
ถ้าสมมติเจอตัวชัยสิทธิ์
<laughs> คุยเลยกูคุยเลย
แน่ใจ
กูคุยเลย
จำชัยสิทธิ์ได้เปล่าเห็นตูด
ใช่ จำหน้าได้
เห็นหน้า
จำตูดได้
ตูดเป็นไง
ดำๆมีสิว มึงไปตามชัยสิทธิ์มากูไม่ใช่อารมณ์นั่นไป
รอแป๊บ
อารมณ์กูไม่ดีเหมือนหน้าตาไปตามชัยสิทธิ์เร็วด่วน
ทันนะ
มึงอะไป
จริงอะ
ตามชัยสิทธิ์
รอแป๊บ
เร็ว ร้อนด้วย ไหนชัยสิทธิ์ เนี่ยทำเป็นหน้าตึงหน้าตึงหน้าตึงเดี๋ยวกูตบซัดไอ้ไม่มึงนี่มา มึงเข้าใจกูไหมเนี่ย
เข้าใจ
กูบอกให้มึงไปตามชัยสิทธิ์
มายังอ่ะ
ก็ยังไม่มาไง
มึงจำได้แน่เปล่า
กูรู้จักแล้วกันล่ะ
รู้จักปุ๊ถ้าเห็นหน้า
กูจำตูดได้
เห็นตูด
กูจำหน้าได้ไปตามชัยสิทธิ์
รอแป๊บ
กูให้เวลา2 นาที เร็วด่วน ไม่คุย แล้วรังสรรค์ไม่คุยคุยกับชัยสิทธิ์ กวนตีนใช่ไหมเนี่ย ฮะยังไง บอกให้ไปตามชัยสิทธิ์
มึงแน่ใจเหรอว่ามึงรู้จักชัยสิทธิ์
แน่ใจ
มึงแน่ใจเหรอ
ไปตามชัยสิทธิ์
ชัยสิทธิ์เป็นอะไร
เป็นพ่อของพระนรังสรรค์
และเป็นอะไรมีตำแหน่งอะไรในเมือง
เป็นเจ้า
เป็นเจ้าสามารถตัดคอคนได้
ถูกต้อง
แล้วมึงรู้จักชัยสิทธิ์ไหม
กูรู้จัก
แน่ใจ
แน่ใจ
กูเนี่ยชัยสิทธิ์
นึกแล้วทำไมคุ้นหน้าคุ้นตา ไอ้ห่าเอ้ยแต่เดินทางมาไกลเอานั่งก่อนพ่อดองมึงนั่งก่อนนั่ง คนกันเองรู้แล้วนะ นี่ เฮ้ยไม่ต้องคุยเอางี้ ฮะ เฮ้ยเราดองกัน คุยเลยเปิดอกเปิดใจ ทำไม
นั่งตรงนู้น
อันนั้นมันสำหรับทหาร
แล้วมึงเป็นใคร
ดองมึงไง
นี่กูเป็นดองกับมึงแล้ว
เอ้า
โดยที่กูไม่รู้ตัว
ก็ลูกไงน
ลูก
รังสรรค์ใช่ไหม
ลูกกูนั่นรังสรรค์
ไปประพาสป่า
ทำไม
ได้กับน้องสาว
พูดเป็นเล่น
กู
พูดจามั่วซั่วตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร
โอ้ยกูให้ตัด7 ชั่วโคตรเลยกูเหลือโคตรเดียว กูคนเดียวด้วยให้ตัด7 ชั่วโคตรตัดไป
อย่าส่งเดชนะมึงเชื่ออะไรนะไอ้เผือกไอ้โพ
ไอ้ โพน้องสาวชื่อลำพึงนรังสรรค์ทำน้องสาวท้องบอก7 วันจะไปนำจอวอช่อฟ้าไปแต่ไปรับ
เอาใหม่นะ
นำวอช่อฟ้าไปรับตอนนี้กี่วันแล้วจะเป็นเดือนแล้วยังไม่เห็นเงา
3-4 เดือนแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลยมาตาม
ตบัดสัตว์เป็นเจ้าอย่าตบัดสัตว์ไม่ยอมแล้วท้องด้วยตอนเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลอสวงขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
นี่ใครอ่ะ
นรังสรรค์ไง
ไม่ใช่ นี่ใครอ่ะ
นรังสรรค์ไง
ไม่ใช่นรังสรรค์ไม่ใช่คนนี้
แน่ใจเหรอ
น้อง หวัดดีพี่ยังหวัดดีเจริญสุขไม่เป็นไรเราดองกัน
เฮ้ยลูกเจ้า ลูกเจ้าคนนี้ไม่ใช่นรสันนะ
เฮ้ย รู้แล้ว
มึงแน่ใจ
ยังไงก็ดองกันหวัดดีพี่ยังน้อง
ไอ้นี่รู้จริง
ไปพระไปพระ
ไอ้นี่รู้จริงนี่ไอ้เนี่ยไม่ใช่นรังสรรค์
ไม่ใช่
คนนี้ ลูกชายคนรอง
จำได้ จำได้
ชื่อโรสวง
ไปตามมา
ไปตามเสด็จพี่เจ้ามา
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
พออยากรู้ความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้จริงนะมึงอะ
โธ่นี่ใคร โธ่
ถ้าสมมตินัดรังสรรค์มาปุ๊บ
จำได้
ถ้าเขาบอกไม่จำมึงอะเขาไม่รู้จักมึงอะ
ให้ตัดหัว
เมื่อกี้เนี่ยเอาตรงๆนะถ้าสมมติตัดไป7 ชั่วโคตรมีครบไหม
มีอยู่โคตรเดียวเหลือคนเดียวเดี๋ยวจะเอาไหมล่ะ
งั้น ตัดหัวของมึง
เอาสิ
มีกี่หัวถวายหมด
ให้6 หัวเลย
บ้าแล้วมีกี่หัว
นี่1 หัว
นี่หัว
หัวไหล่2 หัวเข่า3 หัวนิ้วโป้งมือ 4หัวนิ้วโป้งตีน 5หัว
2 3 4 5 หัวอะไร6
หู
ไม่มี
มี
ไม่มี หัวหูหัวอะไร
ตอนเด็กๆไปเล่นเคยไหม
เคยยังไง
เล่นซนไปแม่ด่าพวกมึงนี่เล่นซนจังระวังหัวหูแตกนั่นไง ครบ6พอดี
แล้ว ถ้าเรียกมาปุ๊บรู้จักมึงมีเรื่องคุยกับกูยาวแต่ถ้าไม่รู้จักมึง
เอ้า แล้วแต่ ให้6 หัวก็ให้6 หัว
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อมีเรื่องอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องสิลูก ถ้าไม่มีเรื่อง เขาไม่เรียกเจ้าออกมา
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่ง มันชื่อว่าไอ้โพ มาจากบ้านวังน้ำผึ้ง มันมาบอกกับเสด็จพ่อว่าเจ้าเนี่ยไปทำน้องสาวมันท้อง เป็นความจริงหรือไม่เจ้าพ่อไม่รู้ เฮ้ยพ่อ
ครับ
คนนี้ใช่ไหมวะ
ว้าว อะไร ไปนี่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  นี่เร็วเนี่ย
กลับไปก่อน
อะไร ไม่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 กลับไม่กลับนี่
ตอบเสด็จพ่อมา รู้จักบอกรู้จักไม่รู้จักพอจะตัดหัวมัน
อย่าอ้ำอึ้งไม่อ้ำอึ้งไม่อ้ำอึ้ง ไม่อ้ำอึ้ง ไม่อ้ำอึ้งท้องแล้วนะ รู้จัก
มันน่าโมโห ให้พอมาหา กลัวเกิดปัญหา มาให้ เพราะว่าสัญญาที่ว่ายิ่งใหญ่
นี่
มันสุดระอาย เอื้อนเอ่ย
ฟัง
ถ้ารู้จักเจ้า ดวงเราคงจู เลยบอกไม่รู้จักเลยกล่อมฉันขอทูลลาพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เฮียแล้ว ไม่มองด้วยสายตาอย่างนั้นไม่เอา คือ
ทหาร
ฮะ
จับตัวไอ้โพไปตัดหัว
เดี๋ยว เขาอาจจะจากบ้านผมมานาน อาจจะจำไม่ได้ก็เป็นได้ มีคนหนึ่ง ขอแก้ตัวคนหนึ่ง
เขาแค่อะไรนะ
ขอแก้ตัวอีกคนหนึ่ง
แก้ตัว
คนนี้รู้จักแน่
ขนาดลูกกู
นะ
ที่คนที่ทำน้องสาวมึงท้องเขาก็บอกไม่รู้จักมึงรู้จักใครอีก
เขาไปแป๊บๆเขาอาจจะลืมผมไปแล้วก็ได้แต่คนนี้รู้จักแน่ไม่มีวันลืม เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เกิดหมู่บ้านเดียวกัน
มึงติดกูไว้หัวแล้วนะ
เป็นทหารอยู่ที่นี่
มึงติดกูไว้หัวแล้วนะจะพูดอะไรออกมาคิดก่อน
ให้หกหัวเลย
แน่ใจ
แน่ใจ
ลูกกูบอกไม่รู้จักถ้าคนต่อไปเรียกออกมาบอกไม่รู้จักมึงให้กูทำไง
ตัดหัวเลย ตัดเลย เชิญ
แน่ใจ
ครับผม
รู้จักใครวะ
แม่ทัพขวัญเมือง
ขวัญเมืองขึ้นเฝ้า
สวัสดีค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เรียกเก้าผมฉันขึ้นเฝ้ามีอะไรจะรับใช้เหรือพระเจ้าค่ะ
ตรงนี้มันแข็งจังเลยนั่งตรงนี้ดีกว่า
ความวัวไม่ทันหาย จู่ๆก็มีความควายเข้ามาอีก
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรือพระเจ้าค่ะ
มีชายคนหนึ่ง มันชื่อว่าไอ้โพ เดินทางมาจากบ้านวังน้ำผึ้ง มันมาบอกว่านักรังสรรค์ไปทำน้องสาวมันท้อง นักรังสรรค์ออกมาแล้ว แต่บอกว่าไม่รู้จักมัน มันยืนยันนั่งยันและนอนยัน บอกว่ารู้จักเจ้า ชื่อว่าขวัญเมืองเป็นเพื่อนกัน
พูดอีกก็ถูกอีก
ข้าอยากจะถาม ว่าเจ้ารู้จักไอ้โพไหม
จ้าเอ๋ นั่นแน่ เริ่มยิ้มแล้วเริ่มยิ้มแล้ว พอดอง
เดี๋ยวที่เขายังไม่ตอบ
ไม่ต้องตอบดูจากมุมปากก็รู้
อ๋อ แน่นอนพระเจ้าค่ะ
อันน่ะ
เจ้าโพผู้นี้ เป็นหนุ่มแห่งหมู่บ้านวังน้ำผึ้งหมู่บ้านเดียวกับก้าหม่อมฉัน ก้าหม่อมฉันรู้จักดีพระเจ้าค่ะ
นั่นมันรู้จักรู้จักรู้จักเอ้ยรู้จักเอ้ย
แต่เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ
รู้จักเอ้ย
เจ้าโพผู้นี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักมันหรอก
งานไง
เพราะว่ามันเป็นคนสติไม่ดีพระเจ้าค่ะใครคุยกับมันรู้เรื่องคนนั้นแหละบ้าเพราะมันเที่ยวไปตู่บอกคนนู้นบอกคนนี้ว่ามันน้องสาวมันท้องกับเจ้ามีเจ้าเป็นผัวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขารู้กันหมดทั้งหมู่บ้านพระเจ้าค่ะมันเป็นคนบ้า
ฮะ ไอ้เมือง
ไม่มีใครเขาคุยกับมันรู้เรื่องหรอกพระเจ้าค่ะ
ไอ้เมือง
เอานี่เราคุยคนบ้าเลยเนี่ย
พระองค์คุยรู้เรื่องหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ก็คุยกับมันพักใหญ่แล้วเนี่ย
พระองค์
ไอ้เมือง
ต้องไปเช็ค
ไอ้บ้า
กูไม่ได้บ้า
มึงนะบ้า
แต่โรงพยาบาลศรีธัญญาเรียกกูคนไข้เฉยๆไม่ได้บ้า
มึงบ้าปะเนี่ย
กูไม่ได้บ้าในเมือง
มึง แน่บ้าแน่เลย
บ้าพระเจ้าค่ะเห็นไหมพระเจ้าค่ะ
กูต้องบ้าเหรอ
อะไร มึงบ้าปะเนี่ย
บ้าปะล่ะ
กูไม่บ้า
กูก็ไม่บ้า
อะไร กูต้องตายไหมเนี่ยขวัญเมือง
พระเจ้าค่ะ
เอางี้เลยกันสงสารมัน เอามันออกไปจากเมืองก่อนคุยกับมันต้องพักหนึ่งเราอับอายยังไงก็เอาไปขังคุกไว้ก่อน
กูบ้าฆ่าคนไม่ติดคุกว่า
เฮ้ย
กูต้องบ้าใช่ไหม กูไม่ได้บ้านะกูไม่ได้บ้านะ
ทหาร ทหาร ทหาร
ทหารแดกข้าวต้มแล้วล่ะ
นำตัวผู้ชายคนนี้ไปขังคุกไว้
พะยะค่ะ
เดี๋ยว ติดคุกเลยเหรอ
ติดคุก
ติดสิ
เฮ้ย กูบ้าเฉยๆ
มึงคนบ้าต้องติดคุกทหารจับตัวไป
เจ้า
อะไร
ติดคุกเหรอ
เอาลองติดสิ
เฮียแล้ว ผิดคาดกระทันหัน ต้องติดคุก
เออ
เจ้าครับ
ไปเลย
ไอ้เมือง
อะไร
มึงเอาอย่างงี้กับกูใช่ไหม
เอาอะไรก็แกทำผิดแกก็ต้องติดคุก
นรังสรรค์คนหนึ่งแล้วนะ มึงเพื่อนกูนะ
จะมาเหลวไหล
แต่มึงทำอย่างงี้กับกูนะได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมคนบ้า ผมคนบ้า
เออ
ผมจะทำอะไรก็ได้
เออ
ติดคุกก็พาไปแต่เจ้าครับขอร้องอย่างหนึ่ง
ใช่
ขอร้องอะไร
ผมแต่งกลอนให้ไอ้เมืองไว้ก่อนหนึ่ง
มึงคนบ้ามึงแต่งกลอนรู้เรื่องเหรอ
ขอร้องก่อนสักก่อนได้ไหม
อยากร้องกลอนชมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อได้
แล้วน้าจ๋ารับรอง
มึงจะร้องเหรอเนี่ย
ลองชมเมือง
ให้เขาร้องหน่อย โดนจับแน่มึงอ่ะ
ผมแทบลมพับดับหงายพึงสงสารแต่อีพึงน้องพี่ ก็เพราะไอ้เมืองมันมัวเอามันช่างชั่วบงชีบอกไม่รู้จักเรานี้ต่อเนื่อง เจ้ารู้ไม่ทัน ว่าเป็นเพื่อนกันแท้ๆเลวจริงนะไอ้แม่ เมือง